ฮัลโหล Good morning ค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะเป็น วันว่างๆของเราอยู่บ้านนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาทำเป็นคลิปว่าหนึ่งวันเราอยู่บ้านเนี่ย เราทำอะไรบ้างนะคะ กิจวัตรประจำวันนะคะ ในตอน ในหนึ่งวันของเรา เดี๋ยวเรามาดูช่วงเช้าๆ นี่ช่วงเช้าๆเราจะมาดูต้นไม้ นี่นะคะ ช่วงเช้าๆเราก็จะมาดูต้นไม้เรานะคะว่าน้อง ใบเป็นยังไงบ้างนะคะ แห้งหรือยังต้องรดน้ำแล้วหรือยังนะคะ แล้วก็จะมาดูช่วงเช้าๆนะคะ ก็จะสดชื่นดีนะคะ ถ้าได้เห็นต้นไม้เรา อันนี้ก็จะเป็นพวกกุหลาบหิน พวกแคคตัสนะคะ ที่เราซื้อมาไว้ ก็ช่วงเช้าๆเราจะมาดู ก็จะมานั่งเล่นหน้าบ้านสักแป๊บหนึ่งนะคะ ช่วงเช้าๆก็จะมีกิจวัตรอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราต้องทำทุกเช้าเลยนะคะ นั่นก็คือ อาจับเจ้าน้องวัวก็คือน้องแมวที่บ้านนะคะ หยอดตาทุกเช้าเลยนะคะ เพราะว่า น้องต้องหยอดตาทุกวันนะคะ น้องไปผ่าตัดตามานะคะ ก็จะโดนจับหยอดตาทุกวันก็ไม่ค่อยอยากจะให้หยอดเท่าไหร่หรอกงอแงบ้าง แต่ก็ วันนี้เราแวะมาซื้อ ข้าวแกง ร้านคุณป้านะคะ อันนี้แกงส้มเหรอคะ
แกงส้มสับปะรด
สับปะรดเออเอา เอาแกงส้มสับปะรดดีกว่า มีหลายอย่างนะคะร้านป้า มีเป็นปลาทอด เป็นปลาทูทอด เป็นปลา เป็นไส้กรอกก็มีค่ะ มีเยอะแยะ มีร้านกาแฟเล็กๆด้วยนะคะ ข้างหน้าร้าน ร้านกาแฟคูคอฟฟี่นะคะ เขาจะใช้ เขาจะใช้ตัวนี้ชง ก็อร่อยดีเคยทานแล้วนะคะร้าน ที่เราจะพาเพื่อนๆมาดูร้านขายจานนะคะ มีแต่ลายน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย นี่มีลายสตรอเบอรี่ด้วยนะ เราจะ เอามาหาซื้อจานไปใส่ ข้าวกัน น่ารักดีอ่ะเพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวเราเอาสตรอเบอรี่ใบหนึ่งนะ ใบละยี่สิบบาททั้งร้าน เอ้ยไม่ใช่ทั้งร้านสิ บางอันก็จะมีราคาอื่นบ้าง แต่ก็ราคาไม่แพงนะคะ ก็จะอยู่เฉลี่ยที่ใบละยี่สิบบาทนี่แหละ กับลายนี้ดีกว่าหนึ่งลาย เอาทั้งหมดสองใบนะคะ เราไปจ่ายตังค์กันเลย สวัสดีหน่อยสวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ วันว่างๆเราก็จะเล่นกับน้องแมวนะคะ ระหว่างวันเราก็จะเล่นกันนอนเล่นด้วยกันเล่นกันทั้งวันเลยกับน้องแมว อยู่กันสองคนที่บ้านเหงาเขาเรียกน้องแมวกันแล้วนะ นี่นี่ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับหนึ่งวันของอูนะคะว่า วันหนึ่งวันหนึ่งอูทำอะไรบ้างนะคะ ก็จะมีไม่ไม่มากค่ะ ก็จะมีแค่กิจวัตรก็จะมีแค่ประมาณนี้เท่านั้นนะคะ ก็ส่วนมากก็จะเล่นแต่กับน้องแมว ก็จะดูคอมหรือว่าดูหนังดูซีรีส์ไปอย่างนี้นะคะ ก็ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ ฝากกด Subscribe ให้อุด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย